สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
ไม่มีอะไรต้องปีนแล้วทุกท่าน หมดแล้วแนว
ปีนแล้ว อันนู้นก็ทำให้แล้ว เสาไฟเปลี่ยนให้แล้ว
เสาไฟจากตอนแรกคิดว่าทำไม่ได้
จะทำได้
คิดว่ามันสิบ่ได้ มันได้เฉยพี่น้อง
แต่ทำได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาตู้เอาอะไรกลับ
ตุ้ย ช่วยจับเหรอ ฮะ ไม่ช่วยเหรอ
จับสิ
เออ มันก็เดินมันสิ
ก็ตัดสิ คนละข้าง คนละอัน
นี่จะคือไกลในรูนะ
คิดเอง แกบอก ไม่คิดเอง
ตุ้ย อย่าลืมเสื้อนะ เดี๋ยวหนาวนะ
แล้วก็หนาว อันลงมา
ของแม่
อันนั้นขึ้นก่อน
ซื้อให้
ไว้ซื้อให้
แม่วารุณี
บอก ซักยังซักเครื่องบ่
2 ปี 3 ปี
ซักมือบ่ได้บ่
ได้ ซักเครื่อง
ซักมือสิหนักตาย
ซื้อให้ 2 ปีแล้ว 3 ปีแล้ว
หาไม้
เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวมันหัก
มาทีละแผ่นเลย
มายกหมดนั่นแหละ แต่ว่าตั้งขึ้น
โอ้ หัวก็จะขึ้นแล้ว
เอาระวังระวังระวัง
เออพอดี
จับไว้
จับไปก่อน
จับอยู่จับอยู่
เยินจะขึ้นรถกลับด้วยเหรอ
เอาไปเลี้ยงด้วย
ทำเป็นอะไรเดิน ถึงเวลาจะไปส่งตลอดเลยนะ
เราส่งรู้จักเนาะ เตรียมตัวไปส่ง
ได้อยู่น่าจะไม่หักท่าน
สองอันคนละอัน ได้สุดนะ580ไปเลยรถ
ไม่ลด
เบียดหน่อยนึงนะนอนสองคนอ่ะ
ชีซื้ออีกอันหนึง
มีคนตัวใหญ่
ซื้ออันน้อยอีกอันหนึง
ว่า
อันละ230นะ อยู่ร้านน้องใหม่มันมีอันน้อยอันละ230
มีอันเดียว ไซส์เดียว
ของเจ้าก็ซ้ำนี่บ่ ที่นอนเจ้า
นี่นอนนอนคนเดียวนี่นอน
อ๋อ
นาแคบคนเดียว นาแคบเป็นนากว้างนี่ นอนแต่สองคนอยู่ตัวนี้คนน้อยตัวนี้นี่น้อยหนึ่ง เอาที่นอนลงมาก่อน
เชือกเอาปลาฟางนะมา เชือกฟางนะมา เชือกฟางเอามา ตอนนี้เชือกเราหมดแล้วทุกท่าน เชือกเบิด หาอะไรมามัด
ที่ว่าเลยเออทำ
อีเหยิน
เงินรอส่ง เงินรอส่ง
โอ้ย ต้องคุณไปย่างกับไม่ติ๊ก ตุ้ยเก้าอี้น้อยไอ้เด้ พรุ่งนี้เหรอ
วันนี้ก็ได้
เออ
วันนี้ของเยอะ
พรุ่งนี้ก่อน เก้าอี้น้อยเก้าอี้ใหญ่ พรุ่งนี้ค่อยกลับ
มีสองตัว วันนี้ของเยอะ ที่นอนที่เนินอีก หมอนข้างอีก
ไม่ข้างตาในพังแล้วมันนิ่มเลยซื้อให้แกใหม่
เออ
ตาในติดหมอนข้าง ต้องนอนกอดกลางคืน
ไกลขา
เมียไม่ให้กอดเด้ ต้องกอดหมอนข้างนะจ๊ะ เมียไม่ให้กอดนะจ๊ะ ภารกิจเก็บข้าวของ
เยอะๆ
ซาเล้งแต่ง
เฮ็ดเองวะนะ แข็งแรงเฮ็ดเองเนาะ
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ